สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเข้ามาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำมาพระหลวงพ่อทวดเหรียญกลมรุ่นเสา5เนื้อทองฝาบาทออกเมื่อปีพ.ศ. 2511 ของวัดห้วยมงคล นำมาให้ได้ดูชมนะครับ ก็เป็น พระที่อยู่ในกล่องเดิมวัดนะครับ ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์ไว้นะครับหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าแล้วก็ รายละเอียดที่ด้านหลังของกล่องนะครับ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับไปดูไปชม องค์พระภายในกล่องนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะวางองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเห็นความคมชัดมิติความหนาของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับเหรียญก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดมิติความลึกของพิมพ์พระได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเสียงขององค์พระมีลักษณะ หนานูนนะครับ มองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนโหนกคิ้วสูงหนาความคมชัดของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาถุงตาด้านล่าง มองเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นลูกตาทั้งสองข้างเป็นเม็ดกลมนะครับจมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนนะครับมิติความหนาของต้นแขนขวาแล้วก็ข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังฆาฏินะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึง บริเวณท้องก็จะมองเห็นความคมชัดของผ้าคาดเอวแล้วก็รัดประคตนะครับ ความคมชัดของร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณราวนมขวานะครับความคมชัดของร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้าย มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายนะครับ ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นความคมชัดของร่องนิ้วชัดเจนนะครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานุนก็จะมองเห็นร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณเข่าขวาชัดเจนนะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายหนานุนก็จะมองเห็นร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายชัดเจน ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าขวาแล้วก็ลักษณะนิ้วเท้าที่ปลายเท้าขวานะครับ ลักษณะรายละเอียดความคมชัดมิติของปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวานะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติ ฐานขององค์พระนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับเหรียญนะครับ ก็จะเพิ่มรายละเอียดในการมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ มิติความหนาที่บริเวณขอบเหรียญแล้วก็ลักษณะของพื้นผิวเหรียญนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ดูไปก็เพลินไปกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของ เหรียญนะครับ ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับก็ จะมีอักขระตัวยันนะครับทั้งหมด 4 แถวนะครับ ที่ด้านล่างก็จะมีโบนะครับภายในโบก็จะมีข้อความตรงสื่อระบุชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับมิติความหนาที่บริเวณขอบเหรียญ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเปรอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เนื้อโลหะแต่เนื้อก็มี เสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับแต่ละคนแต่ก็มีความชื่นชอบเนื้อโลหะแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ รายละเอียดนะครับมิติความหนาความคมชัดของอักขระตัวยันนะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของ ขอบเหรียญแล้วก็รายละเอียดนะครับลักษณะรอยตัดที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดนะครับมิติความหนาที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับแล้วก็รายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญที่จัดสร้างขึ้นนะครับ เป็นรุ่นเสาห้าเนื้อทองฝาบาทปีพศ 2551 ของวัดห้วยมงคลนะครับ จำนวนในการจัดสร้างก็อยู่ที่ 3,000 องค์นะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจดูแล้วก็คลายเครียดนะครับ แต่ละคนท่านก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ หลายๆท่านก็ชื่นชอบนะครับ ใช้เวลาว่างในการเก็บสะสมพระเครื่องนะครับ ความชอบของแต่ละคนท่านก็มีความชอบแตกต่างกันไปนะครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเข้ามาดูมาชม พระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ พระหลวงพ่อทวดเหรียญกลมรุ่นเสาห้าเนื้อทองฝาบาทปีพศ 2511 ของวัดห้วยมงคลนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดไปด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ